สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมศุกร์แล้วครับศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ตื่นเช้ามาก มาดู ไม่รู้จะตื่นมาทำไม แต่รู้ว่ามีคริสตัลพาเลซกับไบรตันก็เลยดูมา มาตื่นมาดูช่วงที่คริสตัลพาเลซนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แม่แต่ไบรตันได้เทพเวลเบก <laughs> โอ้โห คนบ้าเลยว่าแม่งมงมงเข้าสามเหลี่ยม มงย้อยๆเข้าสามเหลี่ยม คล้ายๆชูดบาสอ่ะ บอลย้อยเข้าสามเหลี่ยม อ่าดินฮิลตันประตูคริสตัลพาเลซก็พุ่งแบบสุดตัวแล้วนะ อ่าพุ่งแบบสุดตัวแล้ว แต่บอลมันย้อยโอ้โห มันเป็น <laughs> เขาบอกว่าเทพเท่านั้นที่จะทำอย่างนี้ได้ <laughs> สำหรับเทพเวลเบกนะครับ ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะสำหรับคู่ อ่าคู่ดึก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 เลยนะของคืนวันพฤหัสนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีอีกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับTeeHuayด้วยแล้วกันนะครับอ่าก่อนอื่นก็ต้องขายของก่อนน้ำมันสมุนไพรตาดอกโม่ครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อปนะจากบางประมาสุพรรณบุรีเป็นอ่าเจ้าของใจดีเป็นสปอนเซอร์ให้กับTeeHuayนะครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกนะแมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดนะครับเปิดแล้วก็ ปาดท่านจะได้รับความหอมเย็นชื่นใจ คือหอมเย็นแล้วก็ชื่นใจแล้วก็หอมนานเย็นนานด้วยสำหรับน้ำมันสมุนไพรตาดอกโมกครับเพราะว่ามีทั้งส่วนผสมของเกล็ดใบสะระแหน่ครับยูคาลิปตัสพิมเสนการบูนนะเย็นๆทั้งนั้นเลยมาเป็นน้ำมันสมุนไพรขวดนี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทตรงสามสิบบาททั่วไทยสั่งที่ขวดส่งฟรีไปเลยนะครับ <laughs> ฝากด้วยละกันแล้วก็เช้านี้ขอเป็นน้ำอุ่นๆไม่น้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิปกติ อืม อุณหภูมิณตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศา นะครับ ยี่สิบเอ็ด องศา ไม่เปิดอะไรทั้งสิ้นเลยเมื่อคืนนอนและหลับสบายมากนะมาตื่นก็มามาดูฟุตบอล อากาศตอนนี้ ยังไม่มีพระอาทิตย์เลยครับแต่อากาศเย็นเฉียบเลยตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศาอยากให้อากาศอย่างนี้อยู่กับเราไปนานๆนะอยู่แบบข้ามปีไปเลยนะครับแต่ว่าต้องระวังรักษาเรื่องสุขภาพกันด้วยเพราะว่าร้อนๆเดี๋ยวอยู่ไปเย็นเนี่ยเดี๋ยวร่างกายจะปรับกันไม่ไหวนะก็เลยต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยอ่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นครบรอบสี่ปีที่พี่ต้านะครับได้ กลุ่มทีม Arsenal นะแล้วก็เมื่อวานก็พูดถึงความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้มันมีข่าว แปลกนะ ตั้งใจจะทำคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งแต่ก็มาเจออะไรบางอย่างมันเลยก็เลยทำให้ต้องมาทำคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งไอ้สิ่งที่ตั้งใจก็ต้องเก็บไว้ก่อน มันมีข่าวลือหลายหูเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงของตลาดนักเตะ หน้าหนาวก็คือช่วงของมกราคมเนี่ยครับ ในข่าวที่ว่าเราต้องการนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับนักเตะเราโดยเฉพาะในรายของเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย นะครับ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย อ่านอย่างนี้นะครับไม่ใช่เอ็ดดี้เอ็นข้อไก่ นะมันมีเพจเพจหนึ่งซึ่งผมไม่เผยชื่อแล้วกันแต่ผมบอกเลยมึงแย่มาก ขนาดนักเตะของทีมมึงเองที่มึงเชียร์มึงจะบูลลี่เลย มันใช้คำว่าเอ็นข้อไก่ เอ็นข้อไก่พ่องนะไม่ดูเสียงนะไม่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 อะไรเนี่ยเอาเป็นว่าเอ็นข้อไก่พ่องนะเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับเรียกให้มันเต็มๆนะให้เกียรตินักเตะเรา อย่ามาหาผมดราม่านะแต่ผมไม่ชอบเลยที่ใครจะมาบูลลี่นักเตะเราอย่างเงี้ย นะครับมีข่าวว่าเอ็นเคเทียมีหลายสโมสรที่จะ ต้องการตัวนะครับต้องการตัวโอเค ในสถานะตอนนี้ ถ้ามีการ ยื่นเข้ามาจริงๆมีหลายมีหลายสโมสรยื่นเข้ามาแล้วเราก็บอกไปอ่ะประมาณสี่สิบห้าสิบล้าน ถ้ามีใครอยากจะมาซื้อจริงๆก็เอาเดี๋ยวมาคุยกัน <laughs> นะไม่ใช่บอกว่าไม่ขายนะแต่ว่ามันต้องได้ในราคาที่เหมาะสมและถามว่าตอนนี้เรามีความจำเป็นต้องขายเอ็ดดี้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชี้จุดๆเลยว่า เราเองนะในช่วงมกราคมเนี่ย ที่มีข่าวอยากจะได้ศูนย์หน้าไม่ว่าจะเป็นอีวานโทนี่ที่มีการคุยกันแล้วมั่งทั้งโอซิมเฮนทั้งไอ้วาลวิดหรือหลายๆหลายๆคนเนี่ย ถามจริง ว่าอาร์เซนอลณตอนนี้ปัจจุบัน ความจำเป็นมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้มาชี้ให้ดูเลยนะครับท่านไม่ต้องเชื่อผม นะวันผมได้พูดคุยกับพี่น้องในกลุ่มไลน์แล้วก็ได้พูดคุยเมื่อวานแลกเปลี่ยนและกลายว่าเอออันนี้แหละมันเป็นข้อมูลที่แบบตรงกันและเป็นข้อมูลที่แบบชัดเจน จากคนที่รู้ลึกข้างในจากแหล่งข่าวผมอะที่เขามาพูดถึงเหตุผลประเด็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าจริงๆแล้วอาร์เซนอลณชั่วโมงนี้นาทีนี้ ถ้าตลาดเปิด ตำแหน่งตรงไหนที่เราต้องการ มากที่สุดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไม่ต้องเชื่อผม แต่ค่อยๆฟังค่อยๆคิดตามแล้วกันครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมาเม้นกันนะอ่ะตอนนี้ตำแหน่งของเราถือว่าค่อนข้างลงตัวเรามีครบทุกตำแหน่งแต่มาดูณสถานการณ์ณนาทีนี้ นะครับเรามีผู้รักษาประตู ตำแหน่งตัวจริงก็คือ starter อะไรเป็นสิบเอ็ดตัวแรกแน่นอนก็คือดาวิดรายา นะซึ่งเดี๋ยวจบฤดูกาลก็คงจะเป็นการซื้อขาด สำหรับดาวิดรายาผู้รักษาประตูจากทีมชาติสเปนนะครับนี่คือตำแหน่งตัวจริงที่แน่นอน เรามี backup นะขุมกำลังสำรองใช้คำว่า backup ดีกว่า นะขุมกำลังสำรองของ ทีมเราตอนนี้ก็เป็นแอรอนแรมเดลซึ่งถามว่าฝีไม้ลายมือ ไม่ต่าง แต่อาจจะมีความต่างเรื่องของการบิวอัพในการมีความแตกต่างในเรื่องของการใช้เท้าอะไรบ้างที่เราอาจจะเห็นได้ ค่อนข้างชัด นะแต่ฝีไม้ลายมือในการป้องกันประตูก็ต้องถือว่า ใกล้เคียงแต่ตอนนี้เบอร์หนึ่งคือดาวิด รายาและ backup คือ แรมเดลครับเรามีทีมเยาวชนครับมีมือสามที่ถือว่าเป็น เป็นมือสามของอาร์เซนอลแต่เป็นมือหนึ่งของทีมชาติเอสโตเนียก็คือคาร์ลแจ็คอบไฮนะเป็นน้องมือสามมีคนที่เราตอนนี้เรามีผู้รักษาประตูมือดีอยู่ในทีมทั้งสามคน ซึ่งพี่มิเกลตาเคยพูดไปแล้วว่าเขาโชคดีมากที่ตอนนี้ เขามีประตูมือดีเลยอยู่สามคนพร้อมที่จะใช้งานในเกิดที่กรณี ฉุกเฉิน มาถึงในตำแหน่งแบ็คขวาเพราะนั้นผู้ตำแหน่งผู้รักษาประตูถือว่า ไม่มีความต้องการณตอนนี้นะครับในตำแหน่งแบ็คขวาตอนนี้เรามีครับที่เป็นตัวจริงแน่นอนก็คือเบนไวท์ นะพี่เสือเบนจามินไวท์ครับซึ่ง เป็นเจ้าของตำแหน่งเดิมอาจจะปีนี้อาจจะถูกทาเครุโทมิยาสุมาคอยสิบเสียบแย่งตำแหน่งบ้างแต่นะตอนนี้ชั่วโมงนี้นาทีนี้ก็ต้องให้เป็นพี่เสือเบนไวท์เรามี backup ก็คือเซดริกโซเลส นะเรามีเซดริกโซเลส และเรายังมีขุมกำลังอีกคนนึง ซึ่งถ้าเกิดหายเจ็บกลับมาก็น่าจะมาเบียดตัวจริงได้คือลายของยูเลนทิมเบอร์ นะครับยูเลนทิมเบอร์แต่ว่าก็ต้องลองดูว่ามกราคมหรือกุมภาพันธ์ยูเลนทิมเบอร์ จะกลับมา ได้หรือยังนะครับเพราะนั้นตำแหน่งแบ็คขวาเรามีเบนไวท์แล้วก็มีเซดริกโซเลสคอยประสานงานอยู่คอยเป็น backup อยู่ มาในตำแหน่งเซนเตอร์ เซนเตอร์ตัวขวา เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวขวาตอนนี้เรามีวิลเลียมซาลิบาอยู่ครับ นะเรามีวิลเลียมซาลิบาอยู่ นะแล้วก็เรามีโทมิยาสุซึ่งสามารถเล่นได้ด้วย โทมินี่เล่นได้ทั้งแบ็คขวาเล่นได้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวขวาแล้วยังมีเจ้าหนูเตียววอเตอร์อยู่อีกคนหนึ่งซึ่งเป็น ขุมกำลังที่สามารถมาทดแทนได้ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน นะครับถามว่าตอนนี้ สำคัญไหมตำแหน่งนี้ ถ้าได้ก็ถ้าได้มีมา support อีกสักคนก็เอา นะ ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟทางด้านซ้ายก็คือในรายของ พี่ใหญ่ กาเบรียลมากันเยสครับมากันเยสเนี่ย มีขุมกำลังสำรองที่เป็น backup อยู่ก็คือยาคุบคิวิออยาคุบคิวิออสามารถเล่นเตินเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวซ้ายได้ นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยังมีการทดแทนตำแหน่งกันได้อยู่ ในขณะที่ตัวหลักทั้งมากันเยสและซาลิบาฟอร์มยังดีและอาการบาดเจ็บไม่มีรบกวนณชั่วโมงนี้ นะครับยังถือว่าโอเค แต่ถ้าเผื่อมีมาเสริมได้ก็ดี <laughs> ก็ดีมาในรายของแบ็คขวา แบ็คขวาเรามีพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้เป็นตัวจริงแน่นอนนะชั่วโมงนี้หลังจากที่เราปล่อยเคแลนทินี่ ไปให้เรอัลโซเซดัสยืมนะครับ พี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้เป็นตัวจริงแน่นอนแล้วก็เรามีอะไหล่สำรองเป็น backup ก็คือในรายของเควีอสามารถที่มาเล่นได้แล้วเราก็เห็นได้ในหลายๆตำแหน่งแล้ว นะครับในหลายๆตำแหน่งแล้วและเรายังมีวัยรุ่นคือซูซ่ามาคอย support ได้อีก นะคอย support ได้อีก มาในตำแหน่ง มิดฟิลด์ทางขวาซึ่งเป็นตำแหน่งของพี่กัปตันเออร์เดนการ์ดมิดฟิลด์ตัวรุก ไม่ใช่มิดฟิลด์กึ่งปีกนะมิดฟิลด์ตัวรุกทางขวา ซึ่งเรามีพี่กัปตันเอเดนการ์ดครับแล้วเรายังมี ขุมกำลังสำรองก็คือในรายของเจ้าหนู เอ็นวาลี่อยู่ นะและเรายังมีตัวที่คอย support อีกคนหนึ่งก็คือ ฟาวิโอวิล่าแต่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บอยู่ มีอาการบาดเจ็บอยู่ ในรายของกัปตันเอกานะตอนนี้ ร่างกายฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าพร้อมที่จะขับเคี่ยวในช่วงของ ที่ที่เหลือเนี่ยพร้อมแน่นอนแล้วยังเรายังมีตัวของเอวานเนลี่เป็นอะไรสำรองอยู่นะครับตัวรุกทางซ้ายมิดฟิลด์ตัวบุกทางซ้ายก็คือตำแหน่งของพี่กรานต์ชาก้า ผมจะเรียกตลอดผมไม่ถนัดนะเรียกเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์สิบแบบผมไม่ถนัดผมจะเรียกตัวซ้ายตัวขวาอย่างนี้มากกว่าเรามีคลายฮาแวตอยู่ นะเรามีคลายฮาแวตอยู่เป็นตัวจริงนะตอนนี้นะครับที่เห็นเห็นนะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอน เรามี ขุมกำลัง backup ก็คือในรายของเอมิลสมิธโลเล่นตำแหน่งนี้ได้ นะเล่นในตำแหน่งนี้ได้เพราะฉะนั้นถือว่า ยัง ไม่ใช่ตำแหน่งที่เราขาดนะเรายังมีและยังมีกำลังสำรองอยู่ครับ ริมเส้นทางขวา ไอ้น้องบีบุกโยซาก้าจองตำแหน่งตัวจริงนะแน่นอน นะครับจองตำแหน่งตัวจริงนะแน่นอน เรามีทีม backup ก็คือลิสเนลสัน ถามว่าตำแหน่งนี้อยากจะได้มีคนมาคอย support มีคนมาคอยช่วย น้องบีบุโยซาก้าไหมเรามีลิสเนลสันอยู่เพราะนั้นยังถือว่า ไม่จำเป็น <laughs> ตามความคิดผมนะอืมไม่จำเป็นเพราะว่าอะไรถ้าเผื่อเราจะมีนักเตะเข้ามาสักคนเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน ราคาที่เหมาะสมเพราะว่าเราใช้จ่ายไปตอนต้นปีเยอะนะครับแล้วนั้นเราจะต้องระมัดระวังในการใช้อย่างให้เหมาะสม นะ มาถึงตัวรุกทางซ้ายมิดฟิลด์ริมเส้นทางซ้ายเรามีกรายเบนมาเตลี่ซึ่งตอนนี้ยึดตำแหน่งตัวจริงแน่ๆแล้วนะครับยึดตำแหน่งตัวจริงแน่ๆและเรายังมีขุนกำลังที่พร้อมจะ rotation และเป็น backup อยู่ก็คือ พี่ลีโอเลโดทอสซาครับนะเลโดทอสซาซึ่งถามว่าลงมาแทบไม่ต่าง เราจะเห็นในช่วงแรกมาร์ตี้พากองหลังพาทัวร์เลยพอมาถึงจุดปุ๊บเปลี่ยนตัวเอาพี่โรทอสซามาขยี้สามโอ้โหประสิทธิผลมันจะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะนั้นตัวตำแหน่งริมเส้นทางซ้ายถือว่า ยังไม่จำเป็น เอาง่ายๆยังไม่จำเป็น ตำแหน่งหน้าเป้า striker อ่า striker หน้าเป้า false nine อะไรนี่แหละที่เรียกกันหลายๆคนน่ะตอนนี้หมายเลขหนึ่งของเราคือคาเบียนเชซุส คาเบียนเชซุสนะครับ แล้วเรามีขุมกำลังสำรองก็คือเอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทีย นะ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ็นเคเทียยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ยังไม่สามารถผลิตสกอร์อะไรได้ แต่ลองมองดูในเชิงลึก เอ็ดดี้เอ็นเคเทียลงเล่นมาทั้งหมดทั้ง พรีเมียร์ลีกและรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ แมตช์ ยี่สิบ นัด ส่วนใหญ่ลงมาเป็นตัวสำรอง ตอนนี้ยิงไปได้ทั้งหมด หก ลูกและแอสซิสต์ไปได้ สาม จากการเล่น ยี่สิบ นัด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นตัวสำรอง คุณจะคาดหวังอะไร จากการที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองอ่ะ จะต้องมองเป็นตัวสำรองปุ๊บจะต้องลงมายิงทุกนัดหรือเปล่า <laughs> มันต้องดูดูดูบอลให้เป็นน่ะดูบอลให้เข้าใจอ่ะนะครับเอ็ดดี้ลง ยี่สิบ นัดในฐานะตัวสำรองซะส่วนใหญ่แต่ยิง หก ลูกและแอสซิสต์ไป สาม ถือว่าธรรมดาหรือเปล่า สำหรับผมผมว่าเอ็ดดี้ยังมีประโยชน์อยู่นะครับเอ็ดดี้ อยู่กับเราเหมือนกับแทบไม่มีค่าใช้จ่ายเมื่อวานนี้ทางสายข่าวก็พูดเปรียบเปรยเปรียบเชิงลึกออกมาเพราะว่าค่าเหนื่อยก็ถือว่าไม่สูง นะเราแทบไม่มีค่าใช้จ่ายกับเอ็ดดี้เลย ถ้าขายนั่นคือกำไรล้วนๆเนี่ยกำไรล้วนๆเลยแต่ว่า ถามว่าตอนนี้เราจำเป็นต้องขายไหม อ่าเราจำเป็นต้องขายไหม ในขณะที่เอ็ดอ่าพี่กาเบรียลเจซุสก็ยังอยู่ แล้วก็เอ็ดดี้ยังเป็นอะไหล่สำรองให้ให้ได้อยู่ในเวลาที่จำเป็นนะครับ ถ้าถามผม ถ้ามันมีทีมไหนที่มามืดพร้อมจะจ่าย สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านอ่ะค่อยว่ากัน <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะ Arsenal Arsenal เราบอกมาแล้วนะครับว่าถ้ามี สี่สิบห้าสิบ ล้านค่อยมาคุยกันถึงในรายของเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย เรามีความจำเป็นที่จะต้องเอาเข้ามาไหม อ่าถามก่อน แต่ถามในใจผม ได้ก็เอา แต่ถ้าว่าไม่ได้ก็ เฉยๆสำหรับตำแหน่งนี้นะครับได้ก็เอาแต่ถ้าไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าเพิ่งรีบขายเอ็ดดี้เพราะมันมีแค่สองคนนะตอนนี้นะครับ มาดูในตำแหน่งที่คิดว่าผมในใจผมและเพื่อนพ้องตรงกับพี่น้องหลายคนคือตำแหน่งที่ที่คิดเห็นตรงกันว่า ควรจะเข้ามา ช่วย support ก็คือในตำแหน่งของ ดี เอ็ม ครับ Defender Midfield Midfield Holding ตัว Holding นี่แหละ คือตำแหน่งพี่ข้าวดีแคทไลท์หรือตำแหน่งพี่โทมัสปาเต้ซึ่งตอนนี้พี่ข้าวดีแคทไลท์ปักหลักยืนตำแหน่งนี้อยู่ณตอนนี้ชั่วโมงนี้นะครับตอนนี้ชั่วโมงนี้ มีพี่ข้าวอยู่คนเดียวนะครับ นอกนั้นในรายของพี่โทมัสปาเตอยู่ในช่วงระหว่างการ เรียกความฟิต ในรายของโมเมดเอเลนี่เจ็บกล้ามเนื้ออีกแล้ว ในรายของพี่จอกินโยครับมีอาการเจ็บฝ่าเท้าเจ็บเท้า เรามีเจ้าหนูลิวิสสเคลลี่ซึ่งเป็นอะไหล่สำรองอีกคนหนึ่งซึ่งสามารถเล่นได้แต่รับประกันว่าคุณภาพจะไม่เหมือนพี่ดิแคนไลท์นะครับ ตำแหน่งนี้ต่างหากที่เราควรจะมองและเราควรจะใส่ใจที่จะต้องหาใครสักคน เพื่อมาช่วยยกระดับหรือมาช่วยพี่ข้าวดิแคนไลท์ นี่คือ ตำแหน่งที่คิดว่าควรจะต้องมีนะครับพี่โทมัสปาเตอาจจะเลยจุดสูงสุดไปแล้วหรือยัง ด้วยสภาพ ร่างกายที่มันเริ่มบอบบาง นะ ลงลงเจ็ดลงเจ็ดพักสิบอะไรประมาณนี้ <laughs> นะประมาณเนี้ย พี่จอร์กินโยโอเคยังอยู่ในสถานการณ์ที่มันช่วยได้แต่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับโมเมดเอเลนี่บางโมเรา แทบจะหมดแล้วเอาง่ายๆเลย นะครับแทบจะหมดแล้วลงมาวันนั้นลงมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แป๊บเดียวมาก็มีอาการบาดเจ็บ ขุมกำลังตรงนี้ต่างหากครับที่เราควรจะเอาเข้ามาและเมื่อคืนก็มีข่าวมาแว่วๆมีข่าวมาแว่วๆว่า อาร์เซนอลได้เริ่มเปิดจากเจรจากับแอสตันวิลล่า ในความเป็นไปได้ที่จะ อยากจะได้ดักลาสลุยอ่านี่คือข่าวล่าสุดของเมื่อคืนนี้ครับตอนตีสามนี่เอง นะว่าอาร์เซนอลเริ่มเปิดฉากเจรจา อยากจะคุยถึงความเป็นไปได้ในการที่จะนำตัวดักลาสลุยว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหน แต่ถามผมถ้าผมเป็นพี่อูไนเอมิลี่ ถ้าผมเป็นพี่อูไนเอมิลี่ผมอยากจะเก็บดักลาสลุยไว้ครับแน่ๆแต่ถ้าเผื่อ คุยในนามกับเจ้าของสโมสรแอสตันวิลล่า ถ้าได้จำนวนเงินที่มากพอ มีสิทธิ์ที่จะง้างใจ เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ต้องตามดูนะครับ นี่คือ ภาพรวมนะของนักเตะทั้งสิบเอ็ดคนของเราทั้งอะไหล่สำรอง และความ ความจำเป็นในการที่จะต้องการคว้าตัวตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง มาเสริมทีม ในความจะเป็นตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ดูแล้วตำแหน่งที่น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงครับก็คือตำแหน่ง ของพี่ข้าวดีแคนไลท์จริงๆถ้ามองกันแบบเนื้อๆนะ แต่ถ้าได้สักคนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นดักลาสลุยเข้ามาโอ้โห ถือว่า เข้าท่า เข้าท่าเข้าทางเลยทีเดียวนะเราจะแกร่งขึ้นมาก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 เลยนะครับสมมุติถ้าได้ลักการลุยมาจะลักการลุยมาเล่นตำแหน่งของ พี่คลายฮาวเวิร์ดไหมมาช่วย support ทางพี่ข้าวไหมโอ้ยมันจะเป็น option ตัวเลือกให้พี่ต้าได้เล่นได้เยอะเลยนะครับส่วนหน้าเป้าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นยังไงถามว่ารีบไหมได้ก็เอาแต่ถ้าไม่ได้ก็ ยังเฉยๆสำหรับผมนะสำหรับผมเมื่อมาดูถึงภาพรวมมาดูถึงณเหตุการณ์ปัจจุบันอะไรควรจะเร่งด่วนอะไรไม่เร่งด่วนอันนี้ตามความคิดเห็นผมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อพี่น้องมีข้ออะไรที่มันแบบเฮ้ยอันนี้อันนั้นมาพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ อันนี้คือสิ่งที่มาพูดมาชี้ให้เห็นถึงกันว่า สถานการณ์ในเดือนมกราคมผมว่าถ้าเผื่ออย่างเราเราเรามองออกผมว่าทางบอร์ดบริหารก็มองออกแหละ ว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง เดี๋ยวลองต้องตามดูอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับว่า ในช่วงมกราคมนะจะมีอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแต่ช่วงเนี้ย ตั้งแต่คืนวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย เรามีเกมก่อนสุดก่อนสิ้นปีเนี่ยอยู่สามเกมเพราะฉะนั้น เราควรจะต้องทำยังไงรับมือยังไง rotation ยังไงกับสามเกมที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยก่อนที่จะข้ามไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยเริ่มต้นจากคืนวันพรุ่งนี้เที่ยงคืนครึ่งที่เราจะเจอกับลิเวอร์พูลครับคืนนี้ คืนนี้คือคืนวันศุกร์เนี่ยต่อเช้าวันเสาร์ แอสตันวิลล่าจะลงเตะก่อน นะครับลงเตะในบ้าน อ่าลงทำศึกพรีเมียร์ลีกในบ้านนัดที่สิบแปด เจอกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ถามว่ามีผลอะไรไหมมีผลแน่นอน มีผลแน่นอนนะครับแอสตันวิลล่าจะอาศัยความได้เปรียบในวันนี้และเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมอันดับสองอันดับสามอันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะเดี๋ยวจะตัดกันเอง แอสตันวิลล่าจะลงเตะในคืนนี้นะครับ ตอนตีสามด้วยสถานการณ์ที่ตอนนี้แอสตันวิลล่าอยู่อันดับสามครับมีสามสิบแปดแต้ม มีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลและมีแต้มน้อยกว่าอาร์เซนอล หนึ่งแต้ม วันนี้ถ้าตีสามแอสตันวิลล่าสามารถ ปิดงานปิด job ปิดดิว อัดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลงได้ ลูกทีมของอูไนเอเมรี่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงทันที <laughs> จะขึ้นเป็นจ่าฝูงทันทีด้วยคะแนนสี่สิบเอ็ดแต้ม เอาที่ เออใครจะคิดครับว่าแอสตันวิลล่าจะโผล่พรวดขึ้นไปขนาดนั้น นะแต่วันนี้ต้องปิด job ให้ได้ก่อนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะตอนนี้นะครับ บ๊วย อมบ๊วย <laughs> อยู่อันดับที่ยี่สิบมีแปดแต้มแข่งมาสิบเจ็ดชนะสองเสมอสองแพ้ไปสิบสามยิงได้สิบสองเสียไปสี่สิบสามลูก อื้อหือ จะเอาอะไรไปสู้ แต่ฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันมีอะไรที่ที่น่าค้นหามันมีอะไรที่น่าติดตามอยู่เสมอสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็ไม่รู้ถ้าเบื่ออยากเป็นเราเราท่านๆที่เป็นแฟนอาร์เซนอลวันนี้คงจะต้องเชียร์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถูกป่ะ <laughs> ให้หยุดหรือให้ช่วยดึงแต้มมาเพราะวันนี้ถ้าเผื่อสมมติว่าเชฟฟิลด์อ่าถ้าเผื่อแอสตันวิลล่าเสมอนะครับ เสมอเนี่ย พอแต้มอ่าลูกได้เสียเขาน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่สี่ลูก ถ้าเสมอก็ น่าจะยังอยู่ที่สองนะครับน่าจะขึ้นมาที่สองนะแต่ถ้าชนะขึ้นไปเป็นที่หนึ่งเลยแล้วก็คืนในวันพรุ่งนี้อาร์เซนอลจะต้องยกพลไปเยือนแอนฟิลด์โอ้โหแม่งเป็นอะไรที่บีบคั้นหลายๆคนบอกว่าคอยดูอ่ะ สัปดาห์นี้นะแอสตันวิลล่าชนะไล่สองคู่แล้วเสมอแอสตันวิลล่าขึ้นเป็นที่หนึ่งเฉยเลยก็มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้มันเป็นอะไรที่สนุกสนานแน่ๆเลย เดี๋ยวเช้าวันเสาร์จะมาพูดถึง อัปเดตนะครับสถานการณ์และบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าซึ่งจะสัมภาษณ์ในคืนวันนี้ในวันศุกร์เนี้ยช่วงเย็นๆน่ะเดี๋ยวเอามาพูดคุยกันนะว่าความพร้อมเป็นยังไงทั้งความพร้อมของเขาตัวเจ็บเยอะตัวเจ็บของเราทั้งของเราทั้งของเขานี่ก็เยอะครับในรายของลิเวอร์พูลเนี่ย เจ็บเยอะมากๆอ่าเจ็บเยอะมากๆเพราะว่า ทั้งตัวของแม็กลิสเตอร์นะครับตัวของอ่าเดี๋ยวผมให้ดู ลิเวอร์พูลก็เจ็บเยอะนะในรายของแอนดรูโรเบิร์ตสันเจ็บครับอลิซิสแม็กลิสเตอร์เจ็บดิโก้โชต้าเจ็บนะโจมาติฟเจ็บไบเซติกก็เจ็บครับแล้วก็เทลโก้ก็เจ็บอย่างของเราก็มีฟาวิโอวิล่าจอกินโยดูเรนทิมเบอร์เอเลนี่ โทมิยสุแล้วก็ในรายของโทมัสปาเต้เพราะนั้นก็เจ็บพอๆกันนะแต่ว่าลิเวอร์พูลเพิ่งใช้พลังงานมาในการที่ชนะเวสต์แฮมไปห้าประตูต่อหนึ่งในคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะมีผลส่งผลอะไรไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันถึงความพร้อมของทั้งสองทีมครับว่า ทั้งสองทีมมีความพร้อมขนาดไหนในการที่จะทำศึกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับในแมตช์ที่สิบแปดของทั้งสองทีมนะก็คงประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับฝาก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องด้วยครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับส่วนผสมของทั้ง เกล็ดใบสะระแหน่ครับยูคาลิปตัสพิมเสนนะแล้วก็การบูนครับทั้ง สามสี่ ตัวเนี้ยมารวบรวมกันกลายมาเป็นน้ำมันสมุนไพรตาดอกโมกบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกช่วงเนี้ยอากาศอย่างเงี้ย เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเงี้ยเดี๋ยวท่านจะมีอาการหวัดคัดจมูกนะเปิดแล้วก็ ปาดเพื่อให้ร่างกายเพื่อให้รูจมูกโล่งหายใจได้คล่องๆครับมีความสดชื่นหอมเย็นสบายแมลงสัตว์กัดต่อยก็ปาดไปได้เลยนะฮะหน้าอกเนี่ยนะกลางคืนปาดก่อนนอนโอ้โหชื่นใจจริงๆนะครับสำหรับน้ำมันสมุนไพรตาดอกโมกครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทตรงสามสิบบาททั่วไทยสั่งสี่ขวดส่งฟรีไปเลยนะอ่า <laughs> รักษาสุขภาพด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุข เดินทางไปไหนขอให้ด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านเลยที่ส่งกำลังใจมาให้ทุกครั้งทุกวันจริงๆครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่พี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ